สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้วันที่ 29 กันยายน 2567 นะคะวันนี้สำนักข่าวนสพสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะวันนี้เราอยู่ที่บ้านเลขที่ 169 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายมิตรธราพรและก็นางจิตราธราพรนะคะวันนี้เป็นวันทำบุญครบรอบประจำปี 2567 นะคะวันนี้ช่วงเช้าก็จะมีญาติสนิทมิตรสหายนะคะได้เดินทางนำปิ่นโตมานะคะแล้วก็ได้มาเตรียมความพร้อมเรื่องอาหารนะคะวันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะน้ำยาขนมจีนนะคะแล้วก็มีแกงไตปลานะคะแล้วก็มีแกงส้มนะคะแล้วก็มีผักมีผลไม้ที่ทุกคนได้มาช่วยกันแล้วก็จัดเตรียมไว้ให้นะคะเมื่อถึงเวลาประมาณ 9:30 น.นะคะก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาจากสำนักสงฆ์เฉลิมพระเกียรตินะคะหมู่ที่ 2 ตำบลอรัญคามวารี อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งเป็นพระอาจารย์โสพลจิตตปัญโยนะคะวันนี้ก็ได้นิมนต์พระมาจำนวน 5 รูปนะคะเพื่อมาทำบุญบ้านนะคะแล้วก็ทำบุญให้บรรพบุรุษสกุลสายธราพรนะคะวันนี้นะคะที่บ้านนายมิตรธราพรและก็นางจิตราธราพรนะคะลูกๆหลานๆนะคะก็ได้มาพร้อมกันเพื่อนบ้านนะคะที่นางจิตราได้ไปเรียนเชิญมานะคะวันนี้นะคะก็ทำพิธีทางศาสนานะคะได้มีนายมิตรธราพรนะคะได้จุดธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยนะคะพิธีหน้าพระนะคะหลังจากนั้นนายพรชัยบก.พรชัยสังดวงยางชาแนลนะคะหัวหน้าศูนย์ข่าวสำนักข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์นะคะก็ได้จุด ธูปเทียนนะคะบังสกุลหน้ารูปบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ทำพิธีการทางศาสนาตามลำดับขั้นตอนนะคะวันนี้มีการถวายผ้าไตรจีวรให้พระท่านด้วยนะคะแล้วก็ถวายซองปัจจัยถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะแล้วก็ได้ถวายเครื่องไทยธรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสังฆทานนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ได้ถวายโดยนายมิตรธราพรเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ลูกๆหลานๆนะคะร่วมกันถวายทำบุญร่วมกันนะคะวันนี้ถือว่ามีผู้คนและก็ญาติสนิทมิตรสหายหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมากนะคะเพื่อมาให้กำลังใจบ้านนายมิตรธราพรและบ้านนางจิตราพรลูกๆหลานๆในวันนี้ถือว่าเป็นการ สร้างสิ่งต่างๆให้กับบ้านหลังนี้ให้มีความสุขยั่งยืนต่อไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเมื่อพระอาจารย์โสพลจิตตปัญโยได้ทำพิธีทางศาสนาได้ประน้ำมนต์ให้กับทุกคนที่มารับศีลรับพรกันแล้วนะตามลำดับขั้นตอนในวันนี้ทางพระพุทธศาสนาพระท่านก็ได้ เดินออกมาจากบ้านหลังนี้แล้วก็ไปที่รถนะคะซึ่งรถทาง นายมิตรธราพรได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะซึ่งเป็นรถของลูกๆหลานๆหรือรถที่บ้านที่นี่ประมาณ 20 คันนะคะเพื่อ จะไปเจิมรถที่เขาเรียกว่าเจิมบุญบารมีให้รถให้บ้านนะคะให้มีความสุขนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการทำหลังจากพระฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วก็ได้มีการกรวดน้ำยาวนะคะวันนี้ก็มีการกรวดน้ำให้ถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะค่ะนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับการทำบุญบ้านของ นายมิตรธราพรหรือนางจิตราธราพรประจำปี 2567 ถือว่าเป็นการทำบุญของบรรพบุรุษนะคะค่ะดิฉันนางสาวเรนูธราพรนะคะโดยบก.พรชัยสังดวงยางนะคะหัวหน้าสำนักข่าวนสพ.สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน